ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในช่อง Channel minniearaya นะคะ วันนี้ก็คือจะได้ให้เห็นกันเลยว่าเบื้องหลังเนี่ยเป็นยังไงตามชื่อคลิปเลย เบื้องหลังการทำคอนเทนต์ของมินนี่นะคะ ก็จะมีความวุ่นวายประมาณนึงนะ แต่ก็จะให้ดูเลยว่าการทำคอนเทนต์อย่างมีคุณภาพเนี่ยง่ายมากค่ะ คือเราก็ต้องใช้พี่สาวเรานะคะ อันนี้ก็คือให้พี่สาวทำผมนะคะ เพราะเป็นคนทำผมไม่เก่งไม่สวยก็เลยต้องให้พี่สาวทำผมนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่วันนี้ต้องจัดเต็มนะคะ หน้าผมจัดเต็มเนี่ย เพราะว่าเราจะมาถ่ายกับนางแบบ นางแบบคนนี้เรียกว่าหาตัวยากมาก
เอาใจยากมาก เรื่องมากสุดๆ แล้วก็เป็นคนที่หยิ่งมากๆนะคะ คือแบบว่าฉันแบบฉันไม่สน ฉันไม่แคร์ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยต้องมีช่วงแบบละลายพฤติกรรมนิดนึงให้เราแบบมีความเชื่อมโยงกับเขานะแบบเบาๆหน่อยได้ไหมคะเจ็บเบาๆหน่อยได้ไหมคะเจ็บคือนิสัยก็จะเป็นน้องที่ไม่ดีนะคะ แบบนี้แต่ว่าก็ปลงนะคะ พี่สาวปลงตกนะคะ เดี๋ยวมินนี่ก็คือเดี๋ยวจะ touch up หน้าต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่านางแบบของเราคนเนี้ยคือใครอะไรยังไงนะคะ ทุกคนจะได้รู้เลยว่าคนเนี้ยยิ่งกว่าดาราฮอลลีวูดอะดาราฮอลลีวูดแพ้บอกเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือลุคของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเสื้อหลุยส์วีตองสำหรับเสื้อน้องแมวของเรานะคะ ที่เราจะถ่ายด้วยเนี่ยตัวนี้เลยทุกคน นี่ก็คือให้ลายมัน match กันนะ มีความแบบน่ารักกรุบๆนะคะ อันนี้ก็คืออีก activity หนึ่งของมินนี่ช่วงอยู่บ้านก็คือหาซื้อเสื้อคู่กับแมวนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะซื้อเสื้อให้ตัวเองใส่ไปไหน ก็เลยซื้อเสื้อคู่ใส่ คู่กับแมวเป็นอะไรเนี่ยก็คือหาซื้อเสื้อใส่คู่กับแมว เชื่อว่าสาวกรักสัตว์เอาไปทำตามได้นะจ๊ะ อยากให้แมวมันอยู่เฉยๆ เราก็ต้องทำคอนเทนต์นะจ๊ะ ให้น้องมาอยู่กับเรานะคะ เป็นอย่างนี้เลยนี่ก็คือตั้งใจซื้อนะ ก็คือ 10 รูปก็คือ 10 ชุด ไม่เป็นไรจะแบบพร้อมเปย์นะคะ พร้อมเปย์เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อให้หนูพุกกันดีกว่าว่าเขาจะใส่มาเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน ไปดูกัน เลย
Check the mic and make sure it sound right, boy.
และนี่ก็ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะคะ เราจะมาเปิดตัวนางแบบของเรา รับรองทุกคนกรี๊ดสลบพุกขา พุกทำงานนิดนึงนะคะ พุกทำงานนิดนึงนะคะ ตอนนี้นางแบบเรากำลังเตรียมตัวอยู่นะคะกำลังเพิ่มพลังงานก่อนเข้าซีนนะคะ นี่ก็แต่งตัวให้เรียบร้อยแล้ว ให้ดู skill ว่า อ้าว โชว์ก่อนเลย น่ารักปะน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเราจะให้น้องกินอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องเข้าซีนกระโดดใหญ่เลยนะคะ ปกตินางเวลานางอยากกินอะไรนางก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ยทุกคน คือเป็นแมวสฟิงค์บวกจิงโจ้อะไรประมาณนี้ เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ หมู เลอะเทอะไปหมดเลยลูก อันนี้นะคะก็คือเบื้องหลังและระหว่างการถ่ายทำคอนเทนต์คุณภาพของมินนี่กับน้องแมวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ความวุ่นวายงงๆก็จะมีอยู่ประมาณนิดนึงนะคะ เพราะว่านางต้องใช้การจูนนิดนึง ก็ต้องเรียกว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ได้ด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องได้ด้วยอาหาร only เลยค่ะ คือนางอ่ะเป็นสายแบบฉันอ้วนเพราะฉันชอบกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางก็จะชอบกินมาก ถ้านางได้กินนะคะ เราก็จะได้แบบรูปภาพที่แบบมีความแบบผูกมิตรเป็นแบบผู้หญิงรักสัตว์นะคะ ก็จริงๆ แต่ว่านอกจอนี้ก็คือมีความตีกันนิดนึงนะคะ เพราะนางจะแบบว่าฉันจะแบบ no สน no care ตลอดเวลา แต่ no สน no care ยังไงนะคะ ระดับตัวแม่อย่างมินนี่แล้วนะคะ ก็ต้องได้ภาพคุณภาพเอามาอวดเพื่อนๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเลยว่า 4 ภาพที่เลือกมาเนี่ย จะเป็นยังไงแต่ปลอนะ ถ่ายไว้ประมาณแบบเกือบ 50 ภาพค่ะ ได้ 4 ภาพนี่เรียกว่าสุดยอดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยเรียกว่าต้องถูกใจคนที่รักแมว แล้วก็คนที่ชอบสายแฟร์แน่นอนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือ <laughs> น้องไม่ไหวแล้วนะคะ ก็คือหิวหนักมาก เดี๋ยวมินนี่ก็จะขอปิดคลิปแล้วก็ bye bye เพื่อนๆเท่านี้นะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะ เห็นไหมนางแบบเราหิวแบบใหญ่เลยปุ๊บข้ามก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะสำหรับคลิปหน้าใครที่ชอบนะคะ ก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจทางมินนี่แล้วก็หนูพุบด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายพุบพุบบ๊ายบายให้กล้องได้ไหมคะ ไม่ bye bye แล้วครับหิวครับ หิวครับ กู